สวยจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งดำผึ้งถ่านจ้ะ บางคนก็เอิ้น เห็ดไอ้ ผึ้งตับกล้วยจ้ะพี่น้องแกงแซ่บสุดๆเด้อจ้ะพี่น้องถึงสีเพิ่นสีดำก็ได้ อีกดอกหนึ่งจ้ะ สวยอีกแล้วจ้ะพี่น้อง สองดอกเห็ดผึ้งขาลายจ้ะ โอ้โห พูดโพ่สี
สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกท่านจ้ะ วันนี้มาพ้อกับสาวป๊อบอีกคือเก่าจ้ะพี่น้องพ้อกันในเสาร์ของวันที่ 20 มิถุนายน ปีพ.ศ. 2568 จ้ะ มื้อนี้พากับปลาหาเก็บเห็ดอีกคือเก่าจ้ะพี่น้อง มาตามหาเห็ดละโงกเด้อจ้ะพี่น้อง ก็มาลุ้นมาชมสาวป๊อบจ้ะว่าสิได้สิหมานบ่จ้ะพี่น้อง ก็คอยรอลุ้นคอยติดตามนะสาวป๊อบเด้อจ้ะพี่น้อง
ไปชมน้องสาวป๊อบจ้า ว่าสิหมานซ้ำใดจ้ะมื้อนี้ ผึ้งแดงหลังแตกงามงามจ้ะพี่น้องสองดอกจ้า พี่น้องเห็นบ่จ้า ยืนขายาวเห็ดหลาดฝาดจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งนกยูงจ้าขานกยูงจ้ะพี่น้องปกติเพิ่นสิออกหมู่ใหญ่เด้อจ้ะผึ้งขานกยูง เห็นอีกแล้วจ้าดอกนึงจ้ะพี่น้อง หรือเป็นดอกหน่อยบ่สาวปอบบ่เห็นเพิ่น เพราะว่านี่มื้อเช้าเพิ่นยังมืดๆอยู่จ้ะ ฮาดเห็ดผึ้งขานกยูงจ้า แบบงามเลยจ้ะ ขาวจ้ะพี่น้องพ้อกันยามบานอีกแล้วบานก็เอาจ้าเป็นบานแข็งเลยจ้ะพี่น้อง นกยูงจ้า หมู่เดียวกันเด้อจ้ะแต่ว่าเพิ่นออกดอกนึงจ้ะพี่น้องบานแข็งจ้ะ ผึ้งนกยูงจ้ะพี่น้อง พาดดอกนี่เพิ่นบานเอาไปแกงจ้า สีแหล่จ้า สีดำจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่ง เห็ดตุปุอยู่คือตุ๊กตานี่จ้า อุ้ยนี่ดอกหนึ่ง คาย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  จ้า ตุ่ม เอาไว้บ่ได้เด้อจ้าลูกนี่ ถ้าเจ้าเห็นก็เอาคือกันจ้ะ ขาใหญ่แห้งจ้ะผึ้งดำจ้ะพี่น้อง ตรงนี้จะเป็นสีนี่เด้อจ้ะ ดอกไม้จ้ะพี่น้อง เนี่ยมา แบบสวยเลยจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งดำผึ้งถ่านจ้ะ บางคนก็เอิ้น เห็ดไอ้ ผึ้งตับกล้วยจ้ะพี่น้องแกงแซ่บสุดๆเด้อจ้ะพี่น้องถึงสีเพิ่นสีดำก็ได้มื้อนี้เสียงมีแอคโคเด้อจ้ะพี่น้อง เสียงแอคโค ตัวนี้ปวกกินขาเพิ่น ติ้วจ้า อีกแล้วจ้ะพี่น้อง ไม้ใดที่เพิ่นเคยออกสิออกเด้อจ้ะ ถ้าผู้ใดบ่เคยได้เก็บนี่เพิ่นสิบ่เห็นจ้ะพี่น้อง เอ้ย สีดำอีกแล้วจ้า ดอกสวยๆ เลยจ้ะ เอ้ย คือมีดอกเดียวเนาะ นี่แม่จ้ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งขานกยูงจ้ะ ขายาวๆ ปีกายนี่เก็บมีแต่หมู่ใหญ่ๆ จ้ะพี่น้อง ปีนี้เห็นหม่องละดอกสองดอก สีดำกะเพาะสีดำจ้ะพี่น้อง อุ้ย เห็ดถ่านน้อยจ้า เห็ดปวกจ้า ปวกดอกเดียวจ้ะพี่น้อง นั่นจ้ะ แล้วเอื้อยกับอ้ายเพิ่นโทรมาว่าเห็ดปวกจิกออก ปวกน้ำแกงเลยจ้ะพี่น้อง ให้เลาะเบิ่ง บ่ทันได้เลาะอยู่เด้อจ้ะ ถ่านจ้ะ เป็นเห็ดถ่านน้อยเด้อจ้ะ บักหอย เห็นก็ต้องเอาเด้อจ้ะพี่น้อง โอ้ย โพดโพ ฝนตกใส่เพิ่นจ้ะ คือสวยจ้ะพี่น้อง คาดว่าอีก 2 มื้อจ้ะพี่น้อง เห็ดตีสีอลังการเลยจ้ะ เดินทางไปต่อกันยาวๆ จ้ะพี่น้อง ว่าสิหมานหน่อยหมานหลายก็คอยรอลุ้นคอยติดตามนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง ปวกจ้า ปวกดอกเดียวจ้ะพี่น้อง ตัวนี้สิเอิ้นเห็ดปวกไอ้น้ำฝนเด้อจ้ะ เห็ดปวกแม่หม้ายจ้ะ แดงหลังซ้ำจ้า ดูขา แดงหลังซ้ำจ้า อู้ สี มันเห็ดกอจ้ะพี่น้อง เลยมันเรื่อยอยู่จ้ะ ในช่วงเห็ดหน่อยเห็ดวายจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ สีแดง ก้อนแห้งอีกคือเก่า โอ้ เป็นเห็ดไอ้แดงหนาจ้ะพี่น้อง สีแดง ดอกงามอยู่จ้ะ พอแล้วจ้ะพี่น้อง ของน้ำอ้อย บางคนก็เอิ้นเห็ดเหลือมม่องจ้า อ้อยดอกงามจ้า อุ้ย เห็ดเผาะเป็นหมู่เด้จ้ะพี่น้อง อ้าว มื้อนี้สาวป๊อบกะนำความหมานมาฝากพี่น้องอีกคือเก่าละจ้า ลุ้นต่อจ้ะพี่น้อง ลุ้นนำกันยาวๆจ้า มื้อนี้ก็เสียงสิเอ็กโคแน่เด้อจ้ะพี่น้อง เสียงกำลังแตกจ้ะ เป็นไข้หวัดกลับขึ้นมาอีกจ้ะพี่น้อง แต่ว่าสาวป๊อบก็มาเฮ็ดคลิปได้คือเก่าจ้ะ พอได้พ้อพี่พ้อน้อง เอาลุ้นนำสาวป๊อบจ้ะว่าสิหมานเห็ดหยังแน่จ้ะมื้อนี้ สิหมานหน่อยหมานหลายก็ลุ้นนำกันยาวๆจ้า พี่น้อง เห็ดปวก ปุ้ย เป็นสันเป็นสันไปเลยจ้า อุ้ย เห็ดปวกไก่น้อยจ้า พุ้น ยาวขึ้นไปเลยจ้ะพี่น้อง พุ้น นำมาเบิ่งจ้ะพี่น้อง ปาด แต่เห็ดปวกไก่น้อยยกนี่ เอ้ย เบิ่งแน่จ้ะพี่น้อง กำลังขึ้นจ้ะ ปาด แต่เห็ดปวกไก่น้อยยกนี่คาดว่าเห็ดปวกน้ำแกงเด้อจ้ะพี่น้อง พี่อีกจ้ะ อุ้ย คักคักคัก อุ้ย งามแฮงจ้ะพี่น้อง สีแดงๆจ้า สองดอกจ้ะ ตัวนี้สิเป็นแดงน้ำหมากจ้ะ สิต่างกันกับเห็ดแดงหนาเด้อจ้ะพี่น้อง เพิ่นสิดอกบาง ดอกบางกว่าเห็ดแดงหนาที่เอิ้นว่าเห็ดแดงหนา เพิ่นสิดอกหนาๆจ้ะพี่น้อง เมื่อวานก็เก็บหม่องนี้จ้ะ มามื้อนี้เห็นอีกแล้วจ้ะพี่น้อง สองดอก เห็ดเผิ้งขาลายจ้ะ โอ้โห พูดเบิ่งแน่จ้ะพี่น้อง สวยๆเลยจ้ะ เมื่อวานนี่ก็เก็บอยู่ แต่ว่าบ่เห็นดอกน้อยเพิ่นเด้อจ้ะ มามื้อนี้ ดอกใหญ่อีก เห็นบ่จ้ะพี่น้อง นี่แหละจ้ะ ถึงบ่ค่อยเห็น นี่ดอกเพิ่น นี่เห็นยากเด้อจ้ะ ถ้าดอกบ่ใหญ่อีหลีนี่สิบ่เห็นเลยจ้ะ เห็ดใต้ท้องขอนจ้ะพี่น้อง เป็นเห็ดเผิ้งขาลายจ้า จ้า ตุ่มหนึ่งจ้ะ ถ้าบ่อยู่ใต้ท้องขอนนี่บ่ยั่งเด้อจ้ะพี่น้อง ย่างกายจ้ะพี่น้อง ย่างกลับมาค่อยเห็นเผิ้งขาลายจ้ะ เห็นอยู่จ้ะ โอ้โห ดอกน้อยเพิ่นก็มีจ้ะพี่น้อง เป็นเห็ดเผิ้งขาลายเด้อจ้า จ้ะพี่น้อง ดอกงามแฮง คือใบตองแฮงจ้ะพี่น้อง ย่างไปแล้วย่างกลับ จั่งค่อยเห็นจ้ะ เป็นเห็ดเผิ้งขาลายจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะ อุ้ย ขา เห็ดบดดินจ้า ยังคือมีดอกเดียวเนาะ จ้ะพี่น้อง เบิ่ง สี อีกดอกหนึ่ง อุ้ย สิได้หาหมู่เพิ่นเด้อจ้ะพี่น้อง มันสีดำละจ้ะมื้อนี้ มักดอกรุ่นนี้เด้อจ้ะพี่น้อง เพิ่นสิแกงเข้าพริกเข้าเกลือจ้ะ แกงแซ่บจ้ะ หวานหยำกึดๆ คือไตไก่เด้อจ้ะ เห็ดเผิ้งขมิ้นจ้ะ ปาดขา สีนี้แหละจ้ะพี่น้อง มักแฮง ขอสีดำ เอาสีดำ สีดำจ้า บานแข็งจ้า เห็ดผึ้งเขาจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งเขาจ้า ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ปวกดอกเดียวจ้ะพี่น้องบ่ทันพ้อเป็นหมู่อยู่เด้อจ้ะ พ้อเป็นดอก ปวกแม่หม้ายจ้า เก็บบ่เซากับมันบ่เซาจ้ะพี่น้อง เห็ดละโงก เหลืองจ้ะพี่น้อง สองดอก ย่างบ่เซากับมันบ่เซาคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้อง เห็ดละโงก บัดจุ่มบ่พ้อกันเด้ เห็ดดอกจ้า อุ้ย สองดอกจ้ะพี่น้อง เห็ดตรงน้ำฝนจ้ะ ดอกงามๆเลย ยาวๆ สองดอกจ้ะ ตอนนี้ก็หมานไปหลายเติบเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าก็บ่เต็มกะต่าดอกจ้ะ เพราะว่าเพิ่นเป็นรอยต่อของเห็ดเริ่มวาย แล้วก็เห็ดใหม่ก็สิเกิดจ้ะพี่น้อง แต่ว่าสาวป๊อบก็เห็นไว้แล้วจ้ะ ว่าเห็ดหยังสิเกิดเนาะจ้ะ ก็ค่อยรอลุ้นอีกมื้อสองมื้อจ้ะพี่น้อง ตอนนี้กำลังสิเดินทางไปหารถจ้า ช่วงนี้ก็จะเป็นรอยต่อของเห็ดวายแล้วจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งยอดได้ยอดหมานมื้อนี้จ้ะ ในเช้าของวันที่ 20 มิถุนายน ปี พ.ศ. 2568 จ้ะพี่น้อง ยอดได้ยอดหมานกะหมานสุดยอดอลังการอีกคือเก่าเด้อจ้ะพี่น้อง ยอดได้ยอดหมานก็ถือว่าหมานสุดยอดอลังการอีกคือเก่าเด้อจ้ะพี่น้อง สำหรับเช้าของวันที่ 20 เนาะจ้ะ อีกประมาณ 2 มื้อ คาดว่าสิมีเห็ดใหม่เกิดขึ้นอีกแล้วจ้ะพี่น้อง เพราะว่าสาวป๊อบก็เห็นไว้อยู่จ้ะ ว่าเป็นเห็ดหยัง อุบไว้ก่อนจ้ะพี่น้อง
เอาสำหรับคลิปวันที่ 20 มิถุนายน ปี พ.ศ. 2568 จ้ะพี่น้อง ยอดได้ยอดหมานมื้อนี้ก็เต็มไปกะต่าหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้อง หลักๆก็สิเป็นเห็ดเผิ้งแหละจ้ะ เห็ดเผิ้งดำ เห็ดเผิ้งถ่าน เห็ดเผิ้งขาลายจ้ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งนกยูงก็เห็นน้อยหนึ่ง ส่วนเห็ดละโงกนี่ประปรายจ้ะพี่น้อง ออกเป็นหม่องเป็นบ่อน ส่วนมากเพิ่นสิออกเทิงภูละมากกว่าจ้ะพี่น้อง เห็ดละโงก อ่ะ ในช่วงรอยต่อของเห็ดเริ่มวายจ้ะพี่น้อง คาดว่าบ่เกิน 2 มื้อเด้อจ้ะ เห็ดก็สิเกิดใหม่ แต่ว่าสาวป๊อบก็เห็นไว้แล้วจ้ะ ดอกเพิ่นน้อยยังเอาบ่ทันได้ แต่บ่ฮู้ว่าสิออกน้อยออกหลาย ก็รอลุ้นอีก 2 มื้อจ้ะ สิอลังการบ่จ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็คงสิฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะพี่น้อง ชื่นชอบวิดีโอจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องเลาะป่ากับตาหนาไว้นำเด้อจ้า อื่นก็คอยรอลุ้นนำสาวป๊อบจ้ะ ว่าสาวป๊อบสิพาไปหาอยู่หากินป่าใด สิหมานเห็ดหยังแหน่ คอยรอลุ้นคอยติดตามมื้ออื่นละจ้ะ สำหรับหมายของเฮามื้อนี้กับป่าบ้านหนองเม็ก อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานี อีกคือเก่าละจ้า เป็นหมายป่าล่างเด้อจ้ะพี่น้อง ไผเห็นคลิปนี้ก็อย่าเพิ่งมาเด้อจ้ะ ป่าหนองเม็ก เห็ดเพิ่นเริ่มวายแล้วจ้ะ อีก 2 มื้อ 3 มื้อค่อยเข้าป่าจ้ะพี่น้อง คอยติดตามสาวป๊อบจ้ะว่าสิหมานเห็ดหยังแหน่ แต่ว่าก็เห็นไว้อยู่จ้ะ สำหรับมื้อนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ละจ้ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปใหม่มื้ออื่นจ้ะ สวัสดีจ้า